ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาซ่อม วิทยุสื่อสารเครื่อง Handy ยี่ห้อ ICOM นะฮะรุ่น IC 2GXE T ซึ่งอาการที่จะซ่อมก็คือ จอจางนะฮะจอตัวเลขจางนะครับอันนี้คือเปิดเครื่องแล้วนะแต่ว่าตัวเลขหน้าจอมองไม่เห็น นี่นะครับเห็นไหมฮะว่า หน้าจอจางจนมองตัวเลขแทบไม่รู้เรื่องนะฮะถ้ามองตรงๆถ้ามองเยื้องๆอย่างนี้ ถึงจะพอเห็นนะฮะถ้ามองตรงๆเนี่ย มันจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ ก็อาการนี้นะครับ มันเป็นเพราะอายุการใช้งานตัวเครื่องเนี่ย นานมากแล้วนะฮะเครื่องรุ่นพวกนี้ก็น่าจะมีอายุ น่าจะมากกว่า20 ปีนะครับน่าจะมากกว่า20 ปีซึ่งอุปกรณ์มันก็เกิดการเสื่อมสภาพรวมถึงตัวจอด้วยนะแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะเสื่อมสภาพทำให้ คอนทราสต์ของจอเนี่ยมันจางลงไปนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแก้โดยวิธีการ เปลี่ยน ตัวต้านทานในชุด ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ ในส่วนของ LED driver นะฮะก็คือปรับคอนทราสต์ของหน้าจอให้มันมาเข้มเหมือนเดิม แต่ว่า มันจะได้ ดีแค่ไหนนั้นนะครับต้องมาลุ้นกันดูนะว่ามันจะกลับมาเข้มได้แค่ไหน นะครับก็เดี๋ยว จากการถอดตัวเครื่องออกมา ถอดตัวเครื่องออกมาทำกัน ครับก็สำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะวิทยุตัวนี้เคยถูก แก้ไขในเรื่องของจอจางมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าตรงจุดเนี้ยมันจะมีตัว VR นะครับซึ่งบัดกรีสายไฟมาจากใต้ตัวนี้น่าจะเป็น แร่คริสตัลหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ซึ่งมันจะอยู่ด้านใต้เนี้ยนะฮะ บัดกรีออกมาเพื่อเอาไว้ปรับตัวคอนทราสต์ของตัวจอ LCD ซึ่งถูกแก้ไขมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเคสนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะว่ามัน สามารถปรับให้เข้มขึ้นมาได้หรือเปล่า ซึ่งด้านใต้เนี่ยมันจะมีตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการ เป็นวงจร LED driver นะฮะ ก็จริงๆแล้วเราจะต้องเปลี่ยนตัวต้านทานนะครับหรือว่า ใส่ตัว VR เอาไว้ปรับแบบนี้ก็สะดวกดีนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองปรับตัว VR ดูก่อนดูว่า หน้าจอมันจะเข้มขึ้นมาได้หรือเปล่าเนาะ ตัวนี้คือผมไม่ได้แก้นะฮะคือถูก ทำมาจากช่างที่อื่นแล้วนะครับก็สะดวกต่อเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองปรับดูอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปรับ ตัว VR ที่ช่างคนก่อนหน้านี้เขาแก้ไขมาที่เขาใส่มาปรับจนสุดแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละนะฮะมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ จริงๆมันก็น่าจะทำให้เข้มได้มากกว่านี้นะแต่ว่าถ้าเราปรับ คอนทราสต์ให้เข้มกว่านี้นะฮะ ตัวหนังสือบางตัวเนี่ย ที่มัน จริงๆมันไม่ควรจะขึ้นมันก็จะ เข้มขึ้นมาให้เห็นอย่างตัว F เนี่ยนะครับ ตัว F มุมจอเนี่ยจริงๆมันต้องไม่มีนะมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเรากดปุ่ม F ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะกดถึงมันจะขึ้นแต่ตอนเนี้ย เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาจางๆจริงๆมันไม่ควรจะขึ้น ถ้าเราปรับคอนทราสต์ตัวเลขให้เข้มกว่านี้ตัว F ตัวนี้ก็จะขึ้นมาชัดเจนขึ้นมันก็จะเหมือนกับว่ามา เกะกะ การมองมองแล้วมันเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ จริงๆมันจะขึ้นตอนเรากด ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ก็โอเคถือว่า ดีกว่าเดิมเยอะก็เอาเท่านี้ก่อนนะปรับไว้เท่านี้ก่อน นะครับนอกจากว่าเดี๋ยวมันจะจางลงมาอีกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละมองเห็นแล้วแหละตอนแรกมองไม่เห็นเลยถ้าเรามองในลักษณะตรงๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ชี้จุดว่าต้องทำตรงไหนเนาะเพื่อเอาไว้เป็นข้อมูลเพื่อนๆจะได้เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งจุดที่จะต้อง ทำเนี่ยมันจะอยู่ใต้อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถอดมันออกก่อนเพื่อที่จะชี้จุดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อท่านใดเจอปัญหา ในลักษณะนี้ ดูคลิปนี้แล้วจะได้เอาไปแก้ไขกัน ก็ตัว VR ตัวเนี้ย VR เกือกม้าตัวเนี้ย นะครับที่ผมวัดค่าความต้านทานดูความต้านทานเนี่ยอยู่ประมาณ 2K เนาะ นะฮะอยู่ประมาณ 2K แต่ว่าถ้าเราปรับ contrast ให้เข้มเนี่ยคือปรับลดค่าความต้านทานลงมา contrast ก็จะเข้มขึ้นนะครับก็ใช้ตัวต้านทาน VR เกือกม้าได้ประมาณค่า 2K นะครับ ทีนี้จุดบัดกรีเนี่ยมันอยู่ใต้นี้เดี๋ยวผมจะถอดไอ้ตัวนี้ออก เพื่อนๆจะได้เห็นจุดบัดกรีนะครับ ครับ ตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เรา ทำการแก้ไขในกรณีที่จอจางนะครับ ก็ ตรง จุดที่ตัว สายไฟ บัดกรีอยู่นะฮะตรงนี้ปกติจะเป็นตัวต้านทานเล็กๆตัวต้านทานในลักษณะเนี้ย นะฮะตัวเล็กๆบัดกรีอยู่นะครับ เราก็ บัดกรีตัวต้านทานของเดิมออก ถ้าท่านใดต้องการที่จะแปลงเป็นตัว VR เกือกม้าปรับแบบนี้นะ ก็ เอาตัวต้านทานของเดิมออกนะฮะต่อสายไฟมาลักษณะนี้เลยตัว VR เกือกม้าใช้ค่าราวๆ 2K นะครับ ต่อมาจากขาตัวต้านทานตัวนี้นะแต่ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลาบัดกรี ตัวต้านทานออกระวังตะกั่วจะไปติด ตรงบริเวณขา CPU นี่นะฮะเพราะ มันอยู่ใกล้ตัว CPU แล้วก็ขา CPU ค่อนข้างชิดกันมากนะครับ ถ้า ตะกั่วไปทำให้ขา CPU ติดกัน แล้วเรา ไม่เช็คดูให้ดีนะฮะมองไม่เห็นหรือว่าไม่เช็คดูให้ดีเนี่ย จ่ายไฟเข้าทดลองเครื่องนะ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ CPU อาจจะพังได้เครื่องอาจจะมีปัญหาได้ประมาณนี้นะฮะ หรือ ถ้าท่านใดไม่มี VR เกือกม้าหรือไม่ต้องการที่จะต่อสายออกมาแบบนี้นะฮะก็ ให้ดูค่าความต้านทานของเดิมนะครับที่ ตัวต้านทานตัวนี้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ลองหาตัวต้านทานที่มีค่าต่ำกว่า มาใส่ดูนะฮะ ก็ต้องทดลองหลายตัวนะครับเพื่อให้ได้ค่า เพื่อให้จอเนี่ยมันมีตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นชัดเจนที่สุด นะครับก็อาจจะต้องทดลองหลายๆค่า ลดค่าความต้านทานลงไปเรื่อยๆนะแต่ในกรณีของตัว VR เนี่ย เราสามารถปรับได้เลยนะฮะปรับ ก็คือดัดแปลงแบบนี้แล้วปรับได้เลยไม่ต้องบัดกรีเข้าบัดกรีออกบ่อยๆ นะฮะก็ใช้วิธีการปรับตัวต้านทานเพื่อให้ได้ค่า contrast ของหน้าจอที่ชัดเจนที่สุดตัวเลขดำชัดเจนที่สุดนะก็คือปรับได้เลยนะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์ตัวนี้กลับคืน แล้วก็ ประกอบเครื่องนะฮะประกอบเครื่องคืน โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มันก็พอมองเห็นนะ แต่ก็ยังไม่ได้ชัดซะทีเดียวนะฮะ ตัว VR มันถูกปรับจนสุดแล้วนะครับ ได้เท่านี้นะ ถ้าจะให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ คงต้อง อาจจะต้องเปลี่ยนจอ หรือต้องหาวิธี แก้ตรงจุดอื่นนะฮะ แต่แค่นี้ก็ดีกว่าตอนแรกเยอะนะครับ ตอนแรกมันมองไม่เห็นเลยถ้ามองตรงๆแบบเนี้ย อันนี้ก็พอมองเห็นแล้ว โอเคครับ ก็คงจะได้ประมาณนี้ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ